ถนน น้ำประปา ไฟฟ้า สาธารณูปโภคอาจจะเป็นเรื่องหลักๆที่หลายตำบลเขาอยากจะให้อบต.เข้ามาพัฒนานะครับแต่ว่าสำหรับชาวบ้านในตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นที่เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่โครงการนี้ใช้งบประมาณจากพรก.เงินกู้มาสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อทำการเกษตรตอนนี้พวกเขาบอกว่าอยากจะได้ลานตากมันเส้นเพราะเชื่อว่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจได้นะครับคุณไพฑูรย์ ดุรพันธ์ไปติดตามเรื่องนี้ก็พบว่า ยังอาจจะต้องรอความชัดเจนหลังการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้ครับ
คล้องพวงมาลัย เอาฤกษ์เอาชัย เป็นส่วนหนึ่งในพิธีมอบวัสดุครุภัณฑ์การเกษตร โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ให้กับวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ห้วยเตยรุ่งเรืองทรัพย์หมู่ 9 และวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มันสำปะหลังหนองแวงสักหลักหมู่ 21 ตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น มีสมาชิกรวมกันกว่า 80 ราย วัสดุครุภัณฑ์การเกษตรทั้งหมดนี้จะซื้อจากงบประมาณกว่า 6 ล้านบาท ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ได้รับจัดสรรและนำเงินทุนตนเองสมทบอีกกว่า 200,000 บาท
ด้วยตนเองนะครับ มีลานแห่งที่หนึ่งนะครับก่อตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวง
แต่กว่าที่จะผ่านการเห็นชอบพวกเขาต้องนำเสนอโครงการและแผนงาน
กับชิโซผู้ช่วยผู้อยู่
เพื่อให้คณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาว่าสามารถดำเนินการต่อยอดธุรกิจได้จริง
เราคิดดูถ้าเกิดเรามีตลาดมันเส้นเราจะ
นี่เป็นช่องทางที่เกษตรกรกล้าลุกยืนขึ้น นะครับ ยืนขึ้นแล้วก็รวมพลังกันเพื่อจะ ฟันฝ่ากับ เรื่องตลาดพ่อค้าคนกลาง เขาสามารถส่งตรงไปกับผู้รับซื้อโดยตรง ซึ่ง ค่าใช้จ่ายเมื่อก่อนเนี่ย ในเที่ยวหนึ่งแต่พ่วงหนึ่งเนี่ยก็ใช้งบประมาณไม่ใช่น้อยในการที่จ่ายให้กับคนกลางค่ารถบรรทุกนะครับ คราวนี้ก็คงจะต้อง ลดภาระลงไปก็กลายเป็นกำไรแล้ว
หากไม่มีโครงการยกระดับแปลงใหญ่ก็ยากที่เกษตรกรจะมีเงินทุนมาซื้อรถบรรทุกพ่วงราคา 4 ล้านกว่าบาทเอง ประสบการณ์ทำธุรกิจลานมันช่วง 2 ปีที่ผ่านมา พวกเขาพบว่าจะต้องมีรถพ่วงเป็นของตัวเอง ซึ่งจะช่วยลดค่าขนส่งได้ถึง 1 ล้านบาทต่อปี และสามารถเพิ่มปริมาณการรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรได้ไม่ต่ำกว่าปีละ 3-4 พันตัน
ถ้าเราไปดูประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาทำนะครับ ลานมันเขาจะมีรถพ่วงเป็นของตัวเอง ก็คือเขา ออกรถออกมาแล้วก็เอามาทำงานมารับมันเกษตรกรไปขาย นะครับเอารถมารับงานกลายมีคำพูดที่ว่า ทำลานมันเนี่ยกำไรปีละพ่วงคือแบบนี้
โครงการนี้มีสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองขอนแก่นคอยดูแลด้านการผลิต และมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น
ตอนนี้คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันละ 3 ล้านบาท
ช่วยในเรื่องการบริหารจัดการทั้งระบบบัญชีและการตลาด
ก็เป็นโอกาสที่ดีถ้าเราทำธุรกิจมาแล้วประมาณ
แต่เกษตรกรพบว่าการขยายธุรกิจลานมันยังขาดพื้นที่ทำลานตากมันเส้น จึงพยายามขอใช้ที่สาธารณประโยชน์ของอบต.ท่าพระ แต่ต้องรอให้การเลือกตั้งแล้วเสร็จก่อน
ตอนนี้ราคามันเส้นที่ทีมงานเราขายอยู่ประมาณ8บาทนะฮะเครือข่ายเราขายนะครับถ้าอยู่ที่ราคานี้7-8 บาทเราสามารถรับซื้อพี่น้องได้2.50 บาททั้งปีนั่นหมายความว่าถ้าเราได้ที่สักที่หนึ่งนะครับหรือเราคาดหวังว่าจะเป็นที่ตรงนี้นะครับเราจะสามารถแปรรูปมันเส้นของพี่น้องเกษตรกรนะครับจำนวนมากได้นะครับเราไปหาตลาดมาแปรรูปได้นะครับก็แปลว่าเราจะสามารถซื้อมันเส้นจากพี่น้องได้อยู่ที่2.50 บาท
กลุ่มเกษตรกรโครงการยกระดับแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลท่าพระ
ใช่ครับเงินที่มาซื้อรถ เงินที่มาปรับปรุงตาชั่งเนี่ย
เชื่อว่าบทบาทของอบต.มีความสำคัญไม่แพ้หน่วยงานภาครัฐ ในการส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรให้เข้มแข็งและประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจ เพื่อทำให้อาชีพนี้มีรายได้ที่มั่นคง ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน